กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมโครงการสัมมนาเครือข่ายนักประชาสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารอเนกประสงค์ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันละ ห้าสิบ คน รวม สอง วัน จำนวน หนึ่งร้อย คน ประกอบด้วยนักเรียนและคณะครูจากโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร บุคลากรจากเทศบาลตำบลวังยาง และองค์การบริหารส่วนตำบลดงมะไฟ ตลอดจนเครือข่ายนักประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ พันเอก อิทธิพล เดียงสา หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประธานในพิธี ได้พบปะและกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสัมมนา ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ด้วยการบรรยายเชิงปฏิบัติการ และกิจกรรมกลุ่มที่ผู้ร่วมสัมมนาได้แสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย ภายในงานได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิ อนุศาสนาจารย์จากกรมทหารราบที่ สาม ที่มาบรรยายด้านจริยธรรมการสื่อสาร และบ่าวโรม อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังภาคอีสาน ร่วมแบ่งปันเทคนิคการสื่อสารออนไลน์ และการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้ร่วมกิจกรรมสามารถนำมาพัฒนาต่อยอด สู่พิธีกรมืออาชีพ ได้ในยุคสื่อสารดิจิทัลในปัจจุบัน กิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะแสดงถึงความมุ่งมั่นของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายนักประชาสัมพันธ์แล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงการยกระดับงานสื่อสารสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างกองทัพกับประชาชน ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ให้ก้าวทันการสื่อสารดิจิทัลยุคใหม่อย่างยั่งยืน